เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอ่ะใครเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ฮะก็ หากชอบที่จะ ดูเกี่ยวกับศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกระสาบก็สามารถกดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะฮะกดติดตามปึ๊กเลยอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป.ปลาเนาะจะได้รู้ข่าวสารอ่าสำหรับช่องของป.ปลานะว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญแบบไหนเนาะอ่ะเราจะได้ศึกษาไปหาเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อมาขายมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลากันเนาะหากท่านอาอยากจะมีงานอดิเรกทำเกี่ยวกับเหรียญกระสาบอะไรประมาณนั้นก็มีหลายคนหลายท่านฮะเขาดูช่องของป.ปลาแล้วเขาก็ส่งเหรียญมานะเขาไปหาเหรียญได้ ตามที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปเขาก็ส่งมาขายฮะได้เป็นงานอดิเรกบางคนบางท่านนะน่าจะยึดเป็นอาชีพอ่าอาชีพเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยก่อนที่ป.ปลาจะมาเป็นช่อง YouTube ใช่ไหมแต่เขาก็เห็นว่าช่องของป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญเขาก็ส่งเหรียญมาให้เนาะอย่างนักสะสมท่านเนี่ย เอฟ ซี ฮะมาจากอ่าซอยกำนันแม้น ก็เป็น เอฟ ซี เขตบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานครและ เอฟ ซี ฮะเขาก็ส่งเหรียญให้ช่องของช่องของป.ปลาบ่อยๆโอเคเนาะอ่ะป.ปลาดึงเหรียญออกมาแล้วน้ำหนักเยอะเลย เอฟ ซี ฮะน่าจะเป็นเหรียญ อ่ามีจำนวนค่อนข้างจะหลายเหรียญกันเลยทีเดียวมาเรามาดูกันเนาะ อ่ะ ขอบคุณเจ้าของเหรียญอ่าเขตจอมทองนะฮะขอบคุณจริงๆที่ส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปลาบ่อยๆอ่ะป.ปลาฝากขอบคุณฮะ ติดตามราคาของเหรียญด้วย เอฟ ซี ฮะโดยเฉพาะเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกเหรียญที่ มียอดจำนวนการผลิตเยอะอะไรประมาณนั้นนะก็ถามคุยกับแอดมินนะไม่ใช่ว่าป.ปลาจะไม่รับซื้อเลยก็อาจจะมีบ้างบางชนิดราคาที่ช่วงจังหวะป.ปลาอยากได้อะไรประมาณนั้นเนาะเอามาเสริมทับเอามาเสริมช่องของป.ปลาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญผลิตมากหาง่ายแต่ได้รับความนิยมฮะมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเนี่ยป.ปลาก็รับซื้อกันมาตั้งแต่ปีแรกๆแล้วแหละนะสำหรับเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายเนาะอ่ะโอเคฮะ เทออกมาเลย เอฟ ซี นะป.ปลาขอเทเลยปื๊ดอ่ามากันแล้วตรงนี้ก็เป็นใบรายการเขานะเอาวางไว้สมุดหมายเลขบัญชีธนาคารปื๊ดมีเหรียญอะไรกันบ้างเนี่ยมาเดี๋ยววางตรงๆกล้องก่อน อ่ะดูชิ้นแรกกันเลยเนาะดูชิ้นแรกเลยตรงนี้ก็เป็นเหรียญ <laughs> เอฟ ซี ฮะมาอย่างนี้เลยก็สวยงามดีเนาะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดฮะหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวเนาะอ่ะก็ ใส่แพ็คมาอย่างนี้เลยโอเคนะฮะก็สวยงามดีเนาะเนี่ยอ่ะหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดอ่าโอเคนะฮะ ใครที่มีฮะหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดฮะอ่ะสภาพมาแต่เหรียญเพียวๆเปล่าๆได้ผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านช่องของป.ปลารับซื้อก็เริ่มต้นกันเหรียญละยี่สิบบาทไปจนถึงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียวสำหรับ ผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะปะปาขออนุญาตวางไว้จบแล้วหนึ่งรายการอ่ะต่อมาฮะต่อมาเรามาดูรายการต่อมาห่อต่อมาชิ้นต่อมา เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นสิบบาทสองสีที่ระลึกนะสิบบาทสองสีที่ระลึกเนี่ยอ่าอันนี้เป็นคุดเลยเห็นไหมฮะอ่าอันเนี้ยราคาแพงค่อนข้างจะโอเคเลยแหละสูงสุดปัจจุบันนี้ปะปาก็รับซื้อสวยจัดๆนะฮะก็ยังอยู่ได้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะจะมีราคาขึ้นหรือลงเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทสภาพสวยจัดเลย เอฟ ซี ฮะนะถ้าสภาพหย่อนลงมาราคาก็หย่อนตามไปด้วยแต่ว่าตอนนี้ตลาดเหรียญก็เล่นหากันแค่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทสูงสุดเท่านั้นเองนะแต่ปะปานั้นอ่ะยังยังมีนักสะสมพอมาแบ่งปันกับช่องของปะปาอยู่นะหลังจากนั้นก็เป็นอะไรเป็นเอเปกใช่ไหมเนี่ยได้เอเปกมาอีกที่จริงเราได้เหรียญ เหรียญหายากที่สุดในชุดของเขาเนี่ยได้กันมาบ่อยๆใน เอฟ ซี นะอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลกลางเนี่ยนะมีคุดมีเอเปกมีอ่าโรงพยาบาลกลางอันนี้เป็นวาระเด็ดก็คือคุดกับเอเปกอ่า เอฟ ซี ฮะคุดกับเอเปกนี่เป็นวาระเด็ดนะฮะอย่างโรงพยาบาลกลางก็นี่ก็เป็นวาระอาสำรองสำรองแต่เขามีราคาแพงกว่าวาระย่อยๆวันนี้เราได้กันมาหลายเหรียญนะ เอฟ ซี อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเอาโรงพยาบาลกลางไว้ก่อนนะวางไว้ตรงนี้ชึบเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นอันนี้ก็โรงพยาบาลกลางฮะอ่ะอันนี้เป็นครุฑ อ่ะใน เอฟ ซี ฮะเราได้ครุฑกันมาเห็นไหมได้กันมาหนึ่งเหรียญสองเหรียญ สามเหรียญ อ่าสี่เหรียญเราได้ครุฑมาสี่เหรียญนะเราก็ได้เอเปกมาอีกสองเหรียญนี่คือวาระเด็ดในชุดสิบบาทสองสีที่ระลึกเนาะแล้วก็มีอีกหลายวาระที่เป็นวาระพระรองนะก่อนจะมาถึงวาระย่อยๆปอปาจัดไว้อ๋อนี่อีกครุฑอีกเหรียญหนึ่ง เอฟ ซี ฮะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะอันนี้เอเปกวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บอันนี้ก็เป็นพญาครุฑพญาครุฑห้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะเอปิกเอเปกสองเอาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บเอาละ เขาลื่น เอฟ ซี เขาลื่นเดี๋ยวนะฮะวางไว้ตรงนี้อ่ะต่อมาเรามาดูอันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยฮะเป็นวาระย่อยหรือว่าวาระเด็ดมาดูกันเนาะมาดูซองนี้กันด้วย นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมกรุงเทพมหานครส่งเข้ามา เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นอ๋ออันนี้นี่แหละ เอฟ ซี ฮะอันนี้ก็เป็นวาระวาระพระรองอยู่นะฮะเนี่ยสรุปแล้วตรงเนี้ยสิบบาทสองสี่ที่ระลึกนะก็ได้กันมาเป็นวาระเด็ดแล้วก็วาระพระรองไม่มีวาระย่อยนะฮะวันนี้โอเคเนาะนี่ก็สังเกตว่า เอฟ ซี ฮะเนี่ยอ่ะ อย่างนี้ก็ใช่นะฮะเป็นวาระพระรองครับเขามีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆอยู่เล็กน้อยนะณปัจจุบันนี้แต่ยังไงเขาก็สูงกว่านะถ้าสภาพเดียวกันเนี่ยยังไงเขาก็สูงกว่าวาระพระรองไอ้วาระย่อยพูดไปก็เบอร์ไปเลย เอฟ ซี อันนี้อะไรเอ่ย เอฟ ซี ฮะตรงนี้เป็นสตางค์รูนะเป็นสตางค์รูเดี๋ยวมาดูสตางค์รูที่ถ้าหากเป็นรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลอ่าห้าสตางค์สิบสตางค์หรือทองแดง หนึ่งสตางค์ เอฟ ซี ฮะนะ ก็ปะป่ารับซื้อให้ราคาสูงกว่าเหรียญอ่าเหรียญสตางค์รูวาระอื่นๆอยู่เออเหรียญอื่นๆอยู่นะเพราะปะปาทำรายการแล้วปะปาอยากได้ใครมีนะฮะรอสอหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าเหรียญสตางค์รูรุ่นแรกก็สองเจ็ดรุ่นสตางค์รูสมัยรัชกาลที่เก้าแหละนะถ้าเป็นรอสอหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้านะปะปาให้ราคาสูงกว่าถ้าผ่านการใช้งานถ้าเป็นอ่าปีพศอื่นราชการอื่นปะปาก็ให้อยู่ที่ประมาณเหรียญละ แปดบาทเก้าบาทสิบบาทเจ็ดบาทอะไรประมาณเนี้ยนะก็สูงสุดไม่เกินสิบบาทแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นของราชการราชการที่ห้ารอสอนะถ้าเป็นรอสอเมื่อไหร่นี่น่าจะเป็นรอสอด้วยนะอ่ะนะถ้าเป็นรอสอเนี่ยถ้าลวดลายคมชัดเห็นตัวหนังสือเห็นปีพศอยู่ในปปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะรับซื้อเหรียญยี่สิบบาทขณะที่เมื่อก่อนนั้นสมัยก่อนนะปปาก็รับซื้อแค่เหรียญละหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทไม่ทันได้แยกให้นะตอนนี้ปปามาแยกให้แล้วสำหรับเหรียญไม่ว่าจะเป็นรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าสมัยรัชกาลที่ห้านะหนึ่งสตางค์ทองแดงหรือว่า ห้าสตางค์สิบสตางค์นิกเกิลก็ตามโอเคเนาะถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็เหรียญยี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งานถ้าเป็นรศหนึ่งสองเจ็ดก็เหรียญละหนึ่งร้อยถ้าเป็นหนึ่งสองแปดก็รู้สึกจะเหรียญละแปดสิบหรือว่าหกสิบนี่แหละเพราะจำนวนการผลิตก็แตกต่างกันนะก็หายากกว่ากันอยู่จำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะเลยหนึ่งสตางค์ทองแดง อ่ะโอเคเนาะใครที่มีนะฮะอ่าเนาะถ้าเป็นรศนี่ เราให้กันเริ่มต้นที่เหรียญยี่สิบ ยี่สิบไปจบที่หกสิบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียวโอเคนะฮะสำหรับเหรียญสตางค์ทองแดงอ่ะ ใครที่มีนะส่งมานี่สตางค์รูนะฮะเนื้อทองแดงทั้งหมดเลยเดี๋ยวว่าปาไปให้แอดมินตรวจสอบที่หนึ่งแล้วกันว่าเป็นรอสออะไรบ้างโอเคเนาะหรือว่าเป็นน่าจะเป็นรอสอ เอฟ ซี ฮะนะ ส่วนตัวปาคิดว่าเขาเขาเขาผลิตออกมาก่อนแล้วก็หายากนะจำนวนการผลิตไม่ค่อยชัดเจนแล้วแต่ถ้าหนึ่งสตางค์ทองแดงนะชัดชัดเจนอยู่สามปีพศอ่าสามปีรศนะหนึ่งสตางค์ทองแดงเนี่ยรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าเนี่ยเขามีจำนวนการผลิตอยู่แต่ปีอื่นเนี่ยปปาไม่มั่นใจนะบางครั้งสตางค์โบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้จารึก ข้อมูลจำนวนการผลิตไว้โอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะหนึ่งบาทที่ระลึกนะก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นวาระวาระย่อยๆ เอฟ ซี ฮะเนี่ยอ่ะ เราก็ยังรับซื้อกันอยู่นะจะผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างอะไรบ้างเก่าเก็บก็ขอให้เป็นสภาพนี้นะเคยเห็นสภาพที่ทรุดโทรมซีดเลยขาวเลยประมาณนะขัดแล้วขัดอีกนะ เอฟ ซี ครับผุด้วยเลยด้วยนะแบบนั้นจะซื้อขายกันค่อนข้างยากนะไม่ถาวรนึกออกไหมฮะไม่ถาวรเพราะนักสะสมเขาอิ่มตัวแล้วก็จะลำบากนิดนึงฉะนั้นก็เรารับซื้อแบบนี้กันไปเลยเนาะผ่านการใช้งานมากๆก็แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญนะฮะโอเคนะฮะอ่ะโอเคนี่คือหนึ่งบาท ที่ระลึกนะอ่ะหนึ่งบาทที่ระลึก มีทั้งหมดก็ราวสักสิบหกวาระนี่แหละหนึ่งบาทที่ระลึกโอเคไหมอ่ะใครที่มีก็ส่งมาฮะก็มีวาระเด็ดๆอยู่ประมาณสัก สี่ ประมาณสี่วาระนี่แหละนะถ้าถ้าเด็ดเติมลงมาอีกก็เป็นวาระเนี่ยนะแต่วาระนี้เขาก็ผลิตออกมาเยอะพอสมควรนะราวสามล้านเหรียญใช่ไหมน่าจะสามล้านเหรียญอืมโอเคนะฮะเนาะวันนี้เราได้เหรียญกันมาก็ค่อนข้างหลายเหรียญเลยไม่ว่าจะเป็นสตางค์รูฮะสตางค์รูทองแดงหรือว่าเหรียญเด็ดฮะเอเปกแล้วก็คุดเนี่ยเนาะเราได้กันมาเห็นไหมฮะแล้วก็เป็นวาระพระรองวาระนี้แล้วก็วาระนี้นี่คือเหรียญเด็ด แล้วก็เหรียญพระรองจำไว้นะฮะเหรียญพระรองราคาสูงกว่าวาระย่อยๆอ่ะเราวางกันไว้ แล้วก็ได้หนึ่งบาทพญาครุฑใครที่มีนะหนึ่งบาทพญาครุฑผ่านการใช้งานนะบางคนเก็บไว้เป็นร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญประมาณเนี้ยนะปะปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทผ่านการใช้งานปกติธรรมดานะถ้าหากสวยขึ้นมาก็ดูตามสภาพมันแหละก็อาจจะถึงยี่สิบห้าบาทหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นโน่นเลยฮะหกสิบถึงหนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียวประมาณนั้นอย่างให้หลายราคาอยู่นะสำหรับหนึ่งบาทพญาครุฑโอเคเนาะเอาละ ขอบคุณการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปะปาช่วงนี้ปะปาอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปจังหวะเหรียญเข้ามาเยอะๆนั้นปะปาอาจจะแบ่งมาเปิดกล่องนะให้เจ้าของ อ่า เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูกันด้วยนะการทำคลิปจับมาทำคลิปทีละวาระทีละเหรียญทีละปีพศอาจจะห่างนะถ้ามีกล่องเข้ามาเยอะๆช่วงไหนหรือไม่ปะปาก็อาจจะทำวันนี้เปิดกล่องด้วยแล้วก็มีคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อด้วยอะไรประมาณนั้นก็คอยติดตามราคาเหรียญ เอฟ ซี ฮะราคาเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพผิวก็เหมือนราคาเหรียญนั้นเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเสมอนะสภาพผิวของเหรียญคือการกำหนดราคาของเหรียญด้วยคลิปนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญขอบคุณการติดตามรับชมสวัสดีครับ